One of those guys would screw up, you know?
To get it so perfectly curved as well.
Well, that's like they have to be like run with the computer. There's no way that they're just sort of spraying it with your finger. You know, somebody, they have like a machine and it's coordinated
To have it that accurate, yeah.
Between all four of them.
Of course, they got to travel at the exact same speed.
And they have to fly.
That's
They're saying Mohegan Sun again. It's just.
Just doing the same thing over and over again.
Well, you know what? I'm wondering if, I'm wondering if that's what they got. Because, you know, they all got to turn at the same exact amount, you know, a little, a little less.
They're just, they're just going around in a big circle.
Yeah, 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 yeah.
You know, maybe you can take your car to Best Buy.
เนี่ยกูชอบดูเงี้ยเวลากูอยู่เหงาๆดูร่วมมากร้องไห้เฉยบางทีนะ
แม่เราเนอะเรื่องธรรมดา
เราก็ช่วยแม่อย่างเต็มที่อยากให้บอกไงถ้าแข็งแรงฟื้นฟูลงสระว่ายน้ำแม่งเลยแบบเอาแบบ
โอ้ขนาดนี้ก็ไม่ต้อง
ไม่สระธรรมดาก็ไม่ธรรมดาต้องพยุงอะมันเออฝังเข็มแล้วแต่ทำคิดเองนะคิดเองนะแต่ไม่ได้ทำไง
เออมันมันมันขาวปลาขาว
มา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 วิดีโอหรือลูก
วิดีโอ
แล้วมันก็ชอบมันก็
ไงก็บอกแล้วมันลื่นก็บอกกิมมิกอันตรายมากลูกทำไมชอบทำสิ่งสิ่งลูกเนี่ยขนาดกูยังลื่นเลย
ก็บอกแล้วมันจบวิทยาศาสตร์ต้องทำอะไรไม่เหมือนใคร เนี่ยมันคิดแบบดัดใจ วุ่นวาย มีหลวงไผ่ด้วย
แล้ว
ลูกชาปีไหนแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าเดี๋ยวลงเลยนะ ลงให้ดู
สภาพมันใหม่อยู่นะ ว่าต้องมีสองพันเลย อ้าวก็เดินเลยไปไหนแต่รับรองได้ที่นี่ไม่ถูกจับแน่นอน
มันไม่มาดักเลยใช่ไหม
ไม่ดักเลย
ไม่มีไม่มี
อ้าวมันกินได้นะเว้ย เอาเป็นจานรองไงจานรอง
ไปตอง โอ้นึกถึงของเล่นเล็กที่ใหญ่ป่ะอ้วก
อะไรอะไรไอ้ตัวลิ้นสองแฉกโอ้ยนั่นเข้าไปในรถเพราะว่าไอ้ตัวลิ้นสองแฉกก็ไม่ได้ อ๋อตรงนี้เรียกเขาดินนี่ไงไม่ล่ะ
มันดินตัวไหนเรียกชนะชนะนะ
เออเขาต้องพูดแพ้ใช่ โอ้จะกินแรง ใหญ่มากเลยนะ
โดแดง
มาทำเนี่ยไล่เนี่ยรถแมคโครมาทำงานที่เนี่ยก็บอกไม่ได้ว่าอะไรไม่รู้แมคโครอยู่ไหน คือเหมือนที่สุด
อะไรนะ
ให้อธิบายมีรูแม่ดูที่จะมีซ้ายมีขวา
อ๋อน้ำมันเครื่องไอ้นี่เหรอ
จะนั่งไงอ่ะ
แม่มาแล้วมันยังใส่ได้ก็ยังว่าใช่ปะ
เนี่ยแต่เอาที่
แล้วจะกินหมูกรอบหมูแล้ว
ชอบกินไอ้เนี่ยบางส่วนมันไง
ไม่สั่งหมูนะ
หมูทำทำทำให้ทอดกรอบหน่อยนะ เออให้มันจะกรอบๆหน่อย
เพราะว่ากันจะไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่
อ่ากลุ่มมันนั่นแหละ
เออใช่ใช่
นั่นละกลุ่มนี้รู้รู้รู้ไอ้นี่รู้จักมันชื่อเล่นชื่ออะไรไอ้คนนี้
มันก็เรียกอะไร
เป็นหัวหน้าฝ่ายโยธา
เออหัวหน้าฝ่ายโยธา
คนอีสาน
นี่พอยังแข็งแรง
เลยปีนะอาม่า
ไม่ได้เลย
อาม่า
ไหนก็เพิ่งจะผ่าตัดมาได้ปีหนึ่งที่หลังไม่เจอก็ซ่อนเนี่ย
มันถึงจุดตกต่ำ
ที่ไม่เจอซ่อนก็ผ่ามาตอนห้าศูนย์ทีหนึ่ง
ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
ห้าศูนย์ทีแล้วก็เมื่อต้นปีนี้ผ่า
เงินมันเงินมัน
ท้อง
กันความเนี่ยมันลุมกัน
เงินถึงก็บอก
มันลุม
มันเป็นในเนื้องอก
แล้วก็มันก็คล้ายๆ
การมันเป็นการเมืองใหญ่
แล้วเมื่อเมื่อวันหลังเนี่ยจู่ๆมันก็ย่อขึ้นมากอโหจู่ๆมันก็
ต้องเอารถออกมั้ง
ยอดเลยโอ้โห
แกรถอ่ะออส
ไปตั้งไปตั้งค่อยๆเดิน
งงอ่ะต้องงงเลยไม่กินกลางเลยอ่ะ
ก็พูดเล่นอยู่ว่ารถใครวะสามห่วงสี่ห่วงมาวิ่งแถวนี้เราพูด
งั้นวันนี้ได้ลูกดีกว่า
ประตูออกมา ก็ปกติไม่ค่อยมีรถไอ้นี่มาวิ่งใช่ไหมเราบอกอ้าวรถใครวะสามห่วงสี่ห่วง
มาแถวนี้ฮะ
ดีแล้ว
อ้าวตื่นขึ้นมาเห็นฉันร้องไห้อย่าเลย กูแก้
ละ ยังไม่ชอบถ่ายรูป
เขาก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบถ่ายรูปด้วยแล้วก็ไม่ชอบถ่ายรูปถ่ายไม่ว่าตัวเองจะ คนร้านนี้ บรรยากาศมากเลย ก็เรือจอดให้คนลงให้ปลา
โอ้โหดูก็ใจทำแม่ เมื่อที่ป้าซื้อให้อาหารปลาเลี้ยงปลาบ้านเรา ถึงเท่าไหร่
อย่างนั้นจากถึงสามสิบ
เรื่องไปถึงเมื่อน้องก็ต้องมีหลายร้อย
อ๋อนี่มาพระรามสี่
เย็นดีกว่า เย็น
ขายเลย
ถ้ามันพามามันจะกินข้าวหัวมันจะแบบ
ท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องอาจจะละจากโลกนี้ไปแล้วแต่กระเบื้องของท่านที่จับจองเป็นเจ้าของเป็นยัง
เดี๋ยวก็จะมีที่ปั้นไงวุ้นที่มีปั้นมีอะไร ในตู้เย็นบ้านเราอย่างนี้แหละ
เออเมื่อก่อนขายของ
ใช่ค่ะอ่าดิฉันให้เบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวคนขับรถโทรมานะก็ถ้าวันนี้ไม่เป็นก็อาจจะโทรพรุ่งนี้ก่อนก่อนยังไงก่อนก่อนทำงานวัน อยู่ไหนอ๋อไม่น่าแกบอกไม่กวาด
ก็ถึงว่าเลยทำไมต้องบอกไม้กวาด
หัวเชิญไม้กวาด
ไปไปเอามาเอาเอาหน่อย
มีอันเดียวอิท
เห็นหน้าแกดูดุนะ กี้ได้คุยกับแกว่าเสียงแกหน้าแกดุมาก
วิดีโอ
แล้วนะ
ไปเดินหาเราจัด
เดี๋ยวไปเดินหาแม่ดีกว่า
กินส้มตำนะ
หน้าหน้าหน้าลูกเนี้ย
เราซื้อกับข้าวมาเออว่าเราไม่ต้องซื้อเว้ย
แบ่งนี่แบ่ง
แบ่งเพื่อนมีฝรั่งลูกอย่างไอ้ขาแต่ละแต่ละ กินกันเลยนะโค้งไหนก็กินเมื่อกี้นี่ให้ไหนนั่งกินกันเลย ตกใจ
โอ้สีสวยจังเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
เอาเลย
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
แบ่งอันนี้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มอยู่นี่
ต่างคนต่าง
เอาเอาตามสบาย
ต่างคนต่างซื้อ ก็บอกไม่ต้อง เขาเป็นแบบเนี้ยโหมาป่าเขาเปิดล่มเลย
ปลูกต้นไม้เก็บต้นไม้
เขาเดินทั้งวันเนี่ย
ทั้งวัน
อายุแค่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ตกใจ
โอ้สีสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
ประตู ประตูหางแดงอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เนี่ยหางแดงประตูเนี่ย
หางแดงหางแดงหางแดง
ประตู
แล้วก็กดอย่างเงี้ยเหรอ ขอเข้าก่อนได้ไหมคะขอเข้าก่อนได้ไหมคะเอาเลยตามสบายแล้ว
แล้วแค่เขาเราไม่มาใช้เขา
บ้าทำไม่ได้
อายุเท่าไหร่แล้วลูก อายุเท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ด
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่
ก็ปล่อยปล่อยไปฮะ
ไม่
เลยคุณมีความสุขเลยแล้วไม่มีความรู้อะไรเลย แต่คนก็ถามว่าพูดไปไหน บางทีมันได้เจอพวกกันอยู่บ้านพูดในเรื่องสบายแล้วอยู่บ้านกันรัก
หน้าตาอย่างเงี้ยเก้าเจ็ดใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
ซื้อมาตอนเสื้อตอนเสื้อหกพันหกพันเท่าไหร่
แปดพันพอก่อนอะไรเนี่ยรุ่นอะไรเนี่ย
แลกไอโฟนแปดเก้าแปดเก้า
ครับ
ซูเปอร์แมนยิ้มหวานหน่อยได้ไหม
ยิ้มหน่อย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  ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไหน
เอาไปไปไม่เหรอเนี่ย ร้อยได้ไหมเนี่ย
ว่าดีกับบางแสน
ร้อย
สองร้อย สองร้อยไอออนสองร้อย ยศอ่ะ
อะไรมาเออนี่อ๋อทุกอย่างโยนเนาะตลอดไม่รู้อะไร
ปานแน่มาก
กูก็แย่มึงเล่นไงกูรู้หมดใจยากเลย
อืม อร่อย อร่อยเลย
อ้าว อันนี้มันมีความสุขการเพลินไง
อยู่บ้านกินอยู่บ้านกินสบายกว่า
นี่คือทำมามามารับรสธรรมชาติออส
ไอเราไม่แปลกไอ้พวกที่เมื่อก่อนเขาไปนั่งแล้วก็ดูเครื่องบินขึ้นตอนนั้น ไอ้ไม่แปลกกับเรา
นั่งตั้งเลย
เฮ้ยให้แม่ให้แม่เดินรอที่มานะ
ตกใจพูดเลยตกใจว่ะ
นี่ไปข้างหน้าก็เหมือนกันทุกอย่าง ตอนแรกต้องกินพร้อมกันกับอูรู้ป่ะ
น้ำทานมีน้ำทาน มีเรากระดาษมา
นี่ไงน้ำเปล่าอยู่นี่
เสร็จเสร็จมาเอาน้ำแข็งไปไหน
กระดาษกระดาษมาเช็ดโต๊ะ
ทิ้งน้ำแข็งจำเป็น
กระดาษเช็ดโต๊ะ
ล้างมือนี่ไง
ไปเช็ดไปด้วยเดี๋ยวเขาว่าเอา ไม่มีแล้วลูกหมดแล้วลูก เอากระดาษมานั่งเช็ดขี้มูกสิ
สะพานนี้เป็นข้ามจังหวัดเลย
จริงเหรอไม่รู้
เอาอุดอ่านเดี๋ยว
อ๋อข้ามจังหวัด
เดินข้ามจังหวัดเลยอ่ะ
ไม่กล้าเดินเหรอ
ไอเนี่ย
ไม้ไงก็ไหลไม่รู้แต่รู้ว่าไม้
โดนตบไปสอนที แล้วทำไมมิกมิกรู้อะลูก
อ๋ออาหารอาหารการสั่ง อาหารพิเศษเหรอ แต่ที่ไม่เรื่อง